นิวโกเทลครับ ความในใจ ที่เขาส่งไลน์มาทัก คำว่ารัก ที่เขาฝากเธอผ่านเฟซ โง่แค่ไหน ก็พอเข้าใจ ว่าคุณเซ เธอให้เขาข้ามเขต มายืนบนพื้นที่เรา แรงเคยมี บัดนี้เปลี่ยน เป็นความท้อ ฝันเคยรอ แรงลางเป็นความ เหงา ขอโทษที่หู ผู้เฝ้าดูเธอไม่เหมือนเก่า นานเท่าไรกันเล่า ที่เขาข้าม มาเหยียบใจ อายเพิ่งรู้ หรือว่าเธอเพิ่งทำ กัดมาเต็มคำ ตีไม่นานแค่ไหน นี่อารมณ์ดีวันนี้ กัดเป็นฮันเตอร์นิวโกเทลครับ โอ้ขึ้นบนกัน โอ้ย เดี๋ยวกล้องดับ เกิดเป็นฮันเตอร์นิวโกเทล เต็มปากครับ รถคันละสวนได้เลยช่อนน้ำน้อยๆ นะครับ หมายคอโอ้ยร้อน โอ้วันนี้ร้อนทั้งร้อนทั้งลม โอ้ หมายคลองน้ำน้อยๆครับน้ำลงน้ำ กระเจาะกระแจะเงี้ยถ้ามีตัวกัดง่ายดีครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยเพลงยังไม่ทันจะจบเลยชาวลุก กัดดีกัดเร็วนิวโกเทลเลยครับกับผมเอกคนบ้าเบ็ดเอกกระเทลลุก เยี่ยมครับโกเทล